อ่าสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผม YOKiss นะครับกับเกม Digimon Rearise นะครับ วันนี้ก็ได้เวลามาเปิดตู้ซุปเปอร์กันนะครับ สองทุ่มโดยประมาณนะครับตอนนี้ก็อัปเดตอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เพชรผมก็มีอยู่ประมาณเท่าไหร่นะเก้าร้อยกว่านะครับก็อาจจะเปิดแค่แปดร้อยครับเหลืออีกร้อยก็ไว้ดัน Battle Park แล้วกันนะครับ หน้าตู้ก็ WarGreymon MetalGarurumon Gaiomon นะครับที่รีวิวไปเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ก็มาลองเปิดตู้กันเลยนะครับ กะว่าได้แค่ตัวหนึ่งก็พอนะครับ เพราะเก็บไว้ตัวอื่นมั่ง <laughs> แต่ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวดูอีกทีว่าวันอาทิตย์นี้จะเอาไหมนะคิดอีกที โอ้โหโหลดโหลดอย่างนี้ลุ้นได้ไหมเนี่ย แต่อัปเดตมาเข้าเกมรู้สึกมันค้างๆยังไงไม่รู้นะมันหน่วงๆไงไม่รู้ครับ เป็นกันไหมครับของผมมัน ยังไงไม่รู้อ่ะมันเหมือนมันโหลดข้อมูลไม่เสร็จหรือสักอย่าง ไม่มีผีเสื้อนะครับ วงสีฟ้าโอ้โห ลักษณะมันติแรกจะโดนนะครับ ลุงไม่ขึ้นนะครับไม่มีอะไรมานะครับ ผมเปิดเร็วไปหรือเปล่าทุกทีผม ไม่ค่อยจะเปิดตอนตู้มันมานะต้องรอไปสัก หลายๆชั่วโมงแล้วค่อยมาเปิดแล้วลักษณะตัวมันออกมาแปลกๆนะเห็นไหมมันจะมี เหมือนเหมือนมันปรับฟอนต์ปรับอะไรด้วยหรือเปล่าเหมือนลักษณะบอก บอกสีบอกอะไรเงี้ยมันมาแปลกๆใช่ไหม มันทีแรกก็น่าจะโดนนะครับ ตัวมันก็พอใช้ได้เอออีกอย่างหนึ่งผมไปรู้ไอ้นี่มา อี เอ็กซ์ Skill จากที่คุณเกลเขาไลฟ์เมื่อวานนี้นะ อี เอ็กซ์ Skill ก็คือตีทะลุทุกอย่างเลยนะ อันนี้ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันขออภัยด้วยที่บอกไม่หมดนะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ เรื่อง อี เอ็กซ์ Skill นะครับ คูลดาวน์นานมากเลยนะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า วิหรือเปล่าเนี่ย อืม ก็เราสามารถใส่ปลั๊กอินหรือว่าเอา passive ของตัวอื่นมาลด cooldown ได้เหมือนกันนะครับ อืม โอเคครับ multi แรกเกลือนะครับ ได้หนึ่งเพชรนะครับ ผมขอลีน่าแล้วกันนะ ตอนนี้ มีสูตรแล้วก็ทำไปก่อนนะครับขอลีน่ามันหน่อย เผื่อมันจะดวงดีมั่งนะ โอเคมาต่อไป มา WarGreymon ก็ได้ตัวอะไรก็ได้มาหนึ่งตัวนะครับ multi ที่สองนะครับ โหลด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 แบบนี้เหมือนมาให้ดีใจนะครับ ใช่ไหมวงสีเขียวนะครับอ่าลุ้นกันว่ามีลุงไหมนะครับถ้ามีลุงก็น่าจะโอเคนะ ไม่มีลุงนะครับ โอ้โห อันนี้ก็เกลืออีกเหรอแล้วมันโหลดอะไรล่ะทุกที่มันโหลดโหลดข้อมูลตัวใหม่แต่นี่มันอัปเดต patch ใหม่ก็อาจจะโหลดข้อมูลตัวเก่าหรือว่าโหลดอะไรนิดนิดหน่อยๆนะ อืม อันนี้เป็นสี โอ้โห ขี้มาแล้วครับ สีรุ้งหนึ่งอัน เรียบร้อยนะครับ ตู้นี้ มันตีนี้เกลือแน่นอน เปลี่ยนสี อืม ลุ้นยากเลยครับ ต้องเม็ดสุดท้ายสีส้มนี้ แต่ก็เป็นไปได้ยากนะครับ โอ้ย โดนแล้วครับ ตู้นี้ เหลืออีกสองมันตินะครับ มาลุ้นกันว่าผมจะได้ไหมนะ อืม แต่ตัวที่มีอยู่มันก็พอเล่นได้นะ เล่นได้แหละ แต่แค่ตัวใหม่มันสเตตสวยกว่า status ดีกว่านะครับ แต่ความสามารถอะไรพวกตัวเก่าก็ยังโอเคอยู่นะ อืม ไม่ได้นะครับ มันติที่สองเกลือเหมือนเดิมนะครับ ผมได้มาเยอะแล้วเกมมันเล่นผมแล้วแหละ ผมว่านะ อ่ะ ผมขอรีหน้าเกมใหม่เลยแล้วกัน เข้าใหม่ตั้งแต่เริ่มเลยนะ มา เผื่อมันจะช่วยได้ว่าโหลดข้อมูลอะไรใหม่อย่างนี้นะ อืม ใครได้แล้วมารีวิวผมหน่อยนะ เผื่อผมไม่ได้ <laughs> มันเป็นยังไงมันใช้ดีไหมนะครับ ผมก็อยากได้นะ เพราะ <tsk> เอามาบูต เอาเหรียญ เอาปลั๊กอินอะไรในร้านค้าเยอะแยะมากมายนะครับ ของมาเพียบเลยนะ อืม อ่า ใน ในร้านเลือกเซตกันดีๆนะครับ มันมีเซตลดราคากับเซต เซตใหม่นะ เลือกซื้อกันดีๆนะครับ สองร้อยเพชรเหมือนกันนะ มันจะเป็น WarGreymon ตัวใหม่กับตัวเก่าอะนะ ถ้าใครได้นะ มา อีกทีนะครับ มันติที่สามนะครับ มันโหลดโหลดให้ดีใจตลอดนะ <laughs> อ้าว เฮ้ย เน็ตเป็นไรปะเนี่ย อืม อ่า โอเค มันค้างนะครับ และผมกดออกไปมันก็เข้ามาหน้านี้เลย มีลุงสองตัวนะครับ ไม่ได้นะครับ ได้ซีดามอนกับแมงมานะ เกมมันเป็นไร มันค้างๆจนผมรอไม่ไหวไง ผมก็เลยกดออกเลย อันนี้จะค้างอีกไหม มันติที่สี่นะ มันติสุดท้ายของคลิปนี้นะ มันจะค้างอีกไหมเนี่ย ตอนนี้ก็สองทุ่มกว่าๆนะครับ หรือว่ามันคนมันใช้งานเยอะหรือเปล่า ของผมใช้ระบบ iOS นะ มีใครค้างเหมือนผมไหมนะ จะเป็นอีกแล้วไหมเนี่ย อืม นั่นไง เมื่อกี้ก็เป็นอย่างเงี้ยครับ มัน มัน มันเหมือนเน็ตไม่ดีนะ แต่ผมก็ปล่อย Wi-Fi ดูหนังอยู่นะ มันก็ใช้ได้นะครับ โอ้โห ไม่มานะครับ แล้วจะรู้ไหมเนี่ยว่ามันได้แอนิเมชันอะไร มันลุ้น มันได้อะไรไหมเนี่ย ไม่น่ารีบเปิดเลย โอ้โห เซ็งแล้วเนี่ย <laughs> แปดร้อย จะได้อะไรไหมเนี่ย อื ยาวนะครับ ผมว่าต้องออกแล้วมั้งนี่ มันไม่มานะครับ มันเหมือนจะโหลด มันเหมือนจะโหลดไปแต่มันไม่โหลดนะ ต้องออกแล้วมั้งนี่ อ้าวโอเคเดี๋ยวผมตัดบทออกเลยนะ อ่ะโอเคครับ มาแล้ว มาดูซิมันจะได้อะไร เกมมันมันค้างๆครับ โอ้โห ได้อีกแล้ว ซีดามอนกำแมงเหมือนเดิมเลย บั๊กหรือเปล่าเนี่ย มันให้ผมค้างแล้วมันก็ได้สองตัวนี้อีกแล้วนะ อะไรนี่ <laughs> เกลือนะครับ สี่มันติ ไม่ได้ลุ้นอะไรเลย สองมันติหลัง แบบเซ็งมากเกมค้างนะครับ โอ้ เซ็งเลย โอเคนะครับ วันนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ดูวันอาทิตย์อีกทีว่าจะเปิดไหมนะ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ ไปแล้วครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ